สวัสดีครับนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องช่องหนุ่มนอนนานะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็พา เอฟ ซี นะครับมาเบิงพี่น้อง บรรยากาศ ตอนเช้านะครับที่ ริมน้ำริมหนองนะครับฟังเสียงนกเสียงกาไปพี่น้อง ดูการทำมาหากินของชาวบ้านบ้านห้องไปน้ำนะครับฟังผมเล่าไปด้วย นะครับอันนี้ก็จะเป็น ริมหนองพี่น้อง มีบัว บัวหลวงนะครับหรือบางบ้านก็อาจจะเรียกว่าบัวโป้งก็ได้บัวนี้ก็จะ นำไปไหว้พระนะครับแล้วก็ มีฝักที่สามารถเอามากินได้นะครับรากของบัวนะครับ ก็สามารถมาเชื่อมนะครับเป็นของหวานได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับมื้อนี้คลิปผมกับสีมาพูดคุยครับ เอฟ ซี กับสีมาเล่านี่พี่น้อง เรื่องค้าเรื่องขายเนี่ยนะครับ ค้าขายยังไงในยุคนี้จะรอดนะครับ คือบอกไว้ว่าเศรษฐกิจนี่มัน มันก็แย่พี่น้องแย่หนักมากนะครับ ทั้งมาเจอสงครามนะครับยิ่งเราก็มาลบกับเขมรด้วย สงคราม ฝั่งตะวันตกด้วยฝั่งตะวันออกอีกนะครับ มันก็ทำให้นะครับการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการค้าการขายนี่มันหยุดชะงักไปเบิดพี่น้อง ยังก็ยากนะครับ ยิ่งต่อไปพี่น้อง การเจรจาภาษีนะครับ ระหว่างไทยกับสหรัฐนี่ก็ยังอยู่ในช่วงเจรจาอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกผีลูกคนนะครับเฮาสิได้ภาษี ลดหย่อนซ้ำใดนี่ก็ยังบ่ฮู้จักเลยนะครับ คือภาภาษีนะครับเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องเนาะ คนไทยนะครับอาจจะเสี่ยงตกงานนะหลายสิบล้านคนนะครับ เพราะว่านะครับแน่นอนนะพี่น้องเมื่อภาษีขึ้นก็มีการย้ายฐานการผลิตนะครับ จากประเทศที่ภาษี สูงๆสิครับไปหาประเทศมองลงทุนไหม ที่ภาษีมันต่ำนะครับก็ มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับใครก็อยากจะได้ของถูกเพราะว่าหนึ่งแหละอัตราภาษีนี่นะครับถ้ามันถูกมันก็สามารถทำราคาแข่งกับคู่แข่งได้นะครับมันก็อาจจะเห็นคนไทยเฮ้านี่ ตกงานนะครับประเทศไทยก็อาจจะเป็นประเทศที่ไม่น่าที่จะมาลงทุนเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ อาจจะไม่เนื้อหอมแล้วนะครับและส่วนมากแล้วคนที่ตกงานจะมาทำอะไรมันบอก คนที่ตกงานเนี่ย แน่นอนครับ คงหนีไม่พ้นทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องทำธุรกิจส่วนตัวแน่นอนนะครับใครที่ออกมาจากงานประจำออกมาจากงานโรงงานเนี่ยนะครับก็จะทำธุรกิจส่วนตัว อาชีพที่ยอดฮิตที่สุดเลยก็คือค้าขายนะครับ มันง่ายนะครับอาชีพค้าขายนี่ ขายของชำขายของปิ้งย่างขายอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะมาขายกันเปิดร้านขายนะครับบอกไว้เลยพี่น้องนะครับการค้าการขายนี่นะครับมันยากเหลือเกินนะครับ ผมอยากจะเตือนสติเลยนะครับสำหรับคนที่อยากจะมาค้ามาขายนะครับ กลับมาอยู่บ้านนี่ผมบอกเลยว่าอย่าพี่น้อง ถ้าคุณมีเงินอยู่สองสามแสนนี่อย่ามาลงทุนเลยนะครับ เอาไปทำอย่างอื่นนะครับเอาไปทำอย่างอื่นเลยนะครับคือมันบ่เห็นเงินหรอกนะครับเพราะอะไรนะครับอันนี้ผมพูดนี่ ไม่ใช่ว่ามาทำลายความฝันหรือว่ามาทำลาย ความคิดใครนะอันนี้ก็คือพูดในแนวที่ว่าหวังดีนะครับ คือมันไม่สามารถที่จะมีกำไรกำไรนะครับพ่อที่ เห็นทุนขึ้นดอกนะครับ เพราะว่านะครับการค้าการขายนี่นะครับตอนนี้ ร้านขายของชอกของชำในบ้านเฮานี่มันก็หลายแห่งพี่น้อง ตลาดมันเล็กลงนะครับ แม้ว่าหมู่บ้านเราจะเป็นพันหลังคาก็ช่างเถอะนะครับ เมื่อร้านค้าร้านขายมันเกิดขึ้นนะครับ มันใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ว่าตลาดมันกลับเล็กลงนะครับหมู่บ้านมันเท่าเดิมแม่นบ่แต่คนน่ะมาแย่งเค้กก้อนที่สมมุติเนาะหมู่บ้านนี้ก็คือเค้กก้อนหนึ่งสมมุติว่าเมื่อก่อนมีแค่สิบล้านก็จะกินเค้กก้อนนั้นกันสบายสบายแต่ทีนี้เพิ่มมาเป็นสิบห้าล้าน ยี่สิบล้านสามสิบล้านเค้กก้อนนั้นก็จะน้อยลงน้อยลงทันทีนะครับ คือมันจะแย่งลูกค้ากันเองตลาดจะเล็กลงนะครับ ถ้าเราจะมาทำธุรกิจได้พี่น้องนะครับต้องคิดว่า เราต้องมองตลาดยังไงให้มันใหญ่นะครับเราจะทำอะไรขาย อ่าเราจะขายของอะไรนะครับ เรื่องเราต้องมองที่ตลาดเป็นอันดับเป็นอันดับแรกนะครับตลาดต้องใหญ่นะครับ อย่ามองแค่ว่าเงินในกระเป๋าคุณใหญ่ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมองแค่ว่ากระเป๋า คุณนั้นใหญ่นะครับ ต่อไปเอเพราะว่าตลาดมันรองรับอ่ะคุณมันไม่มี กระเป๋าคุณต่อไปน่ะมันจะเล็กลงเล็กลงมันจะแฟบลงเพราะว่า มันกำไรบ่พอค่าจัดการในร้านนะครับ มันก็สิน้อยลงพี่น้องเงินเฮานะบ่ฮู้ละเงินมันสิหายไปไสนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อนี่ก็ลองค้าขายดูพี่น้อง แล้วกลับมาฟังคลิปผมนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดน่ะ มันคือเรื่องจริงไหมนะครับ คุณจะขาดทุนไปเรื่อยๆนะครับค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่าจัดการภายในร้านคุณจะเล็กลงเล็กลง แล้วทีนี้ว่า เมื่อร้านในหมู่บ้านเรามันใหญ่ไอ้มันมันหลายขึ้นนั่นบ่ร้านมันหลายหมู่บ้านซ้ำเก่า แน่นอนกำไรจะน้อยลง นะเพราะว่าทุกคนก็จะต้องแข่งขันเรื่องราคา นะครับ คุณจะแข่งขันเรื่องราคาร้านขายส่งเนี่ยเขาไม่ว่า เขาบ่ลดราคาส่งให้เจ้าเด้พี่น้องมีแต่หมู่เจ้าเนี่ยมาลดกำไรกันเองนะครับแล้วก็แข่งขันกันเองนะครับ ตลาดก็ยิ่งเล็กลงกำไรก็น้อยลงก็คิดดูพี่น้อง มันสิซวยปานหางแง่บ่ล่ะมันก็ไม่รอดหรอกนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าถ้าตกงานนะครับกลับมาอยู่บ้านนะครับพยายามมองตลาด อย่ามองที่เงินในกระเป๋าเพื่อทำธุรกิจนะครับไม่งั้นคุณไม่รอดแน่คือสิ่งที่ผมพูดนี่ผมผ่านมาแล้วนะครับ ผมเจ๊งมาแล้วถึงมาเล่าให้กับ เอฟ ซี ฟังได้นะครับ เมื่อก่อนผมก็มองแค่เงินในกระเป๋าผมนะครับผมไม่ได้มองตลาดเลยผมก็คิดว่าตลาดเดี๋ยวเข้ามาเอง เรามีของเดี๋ยวเข้ามาเอง ที่จริงแล้วมันไม่ใช่พี่น้อง ตลาดเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะลงทุน ถ้าเมื่อไหร่เรามองแค่ทุนไม่มองตลาดเมื่อนั้นทุนเราจะน้อยลงแฟบลงนะครับจนไปไม่ได้ สิ่งที่ผมพูดอ่ะอาจจะเป็นแค่การค้าการขายนะครับร้านขายของชำแค่เล็กๆนะครับ แต่ว่านี่แหละมันคือเป็นการเบสิกพี่น้องว่าการที่เฮ็ดธุรกิจเนี่ยมันก็ต้องเบิ่งแหละครับเริ่มจากน้อยไปหาใหญ่นะครับมันไม่ต่างกันหรอกครับธุรกิจใหญ่กับธุรกิจเล็กนี่ก็หลักการคล้ายๆกันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามสถานะเฉยๆนะครับอันนี้ก็เฮ็ดคลิปมาเล่าประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ฟังพี่น้องเผื่อว่าใครที่กำลังคิดว่าตัวเองจะตกงานนะครับอย่ากลับมาอยู่บ้าน อย่าคิด อย่าคิดแค่การลงทุนนะครับอย่ามองแค่การลงทุนนะครับจงมองที่การตลาดเป็นอันดับแรกนะครับ พยายามหาตลาดพยายามหาช่องทางว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะครับ อย่าคิดว่ามาขายของนะครับอย่าคิดนะครับอย่าคิดว่ามาขายของเฉยๆนะครับแต่คิดว่า เราจะขายของให้ใคร ใครจะเป็นคนคนซื้อเรานะครับต้องคิดอย่างนั้นนะครับเราถึงจะอยู่รอดในยุคนี้นะครับ อ่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวสีภาพบรรยากาศแค่นี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับขอบคุณด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามนะครับให้ผมในเด้อพี่น้องนะครับเบอร์เบิงบรรยากาศพี่น้องด้านหลังนะครับกับบรรยากาศที่ ดีมากๆพี่น้องแดดก็บ่ค่อยมีนะครับฝนก็ไม่ตกเป็นครึ้มๆสลัวสลัวนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ